หนึ่งสองสามสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ หมูกำลังสอง
หิวหิว
พิกกี้สิบ PiggySiblings ลูก
อ๋อ
ไม่ไม่ได้กินอะไร หมูกำลังสอง
พิกกี้ซิบิง
เย้ ก็วันนี้นะครับ เราใส่หมวกกันแบบนี้เนี่ย
พร้อม
เหมือนจะมีเซอร์ไพรส์เลยอะแต่ก็มีเซอร์ไพรส์จริงๆ ผมเนี่ยได้ตัดทรงผมใหม่มาเราทั้งคู่เลยได้ตัดทรงผมใหม่มาด้วยกัน เดี๋ยวผมจะเปิดของผมก่อนนะ เดี๋ยวผมจะเปิดของผมของผมก่อน
เทียบด้วย before after
เจียมผมด้วยหนึ่งสองสามทะเล อ้าว ฉันก็จะฉันฉันก็ไม่ได้ตัดทรงใหม่นี่ ก็ทรงรอดอเหมือนเดิมอะทุกคน อ้าว clickbait ปะไม่ clickbait แน่นอนเพราะคนที่ตัดทรงผมใหม่จริงๆอยู่นี่ทืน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 ห้าสี่สามสองหนึ่ง จึง ทุกคนคือแบบ สาวเท่อะปลื้มจิตแบบสาวใน
เฮ้ย
Squid Game อะผู้เล่นอะไรเบอร์อะไรสักอย่างใน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
Squid Game คือแบบเลิศมาก before ปึ้งนี่ปัจจุบัน หันข้างหันข้าง ชีพนี่สั้นจริง เลิศมาก
คือเรื่องมันมีอยู่ว่าคือตอนแรกอะทุกคนคือถ้าเป็นรูปนี้ใช่ไหมเราอ่าคือถ้าเป็นรูปตรงนี้นะ เออ เราทำเป็นทรง wolf cut แล้วคือด้วยความที่เราไม่ได้แบบว่าทำทรีทเมนต์หรือแบบยืดผมอะไรเพราะว่าเรารู้สึกแบบว่าเออ คือยังไม่กล้า ที่จะทำอะไรเกี่ยวกับผมขนาดนั้นเออผมมันก็เลยดูแบบฟูๆแล้วก็ผมก็เสียๆอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วคือพอตอนเนี้ยเรากำลังจะขึ้นปีสองใช่ไหม เราก็เลยแบบอ่ะขอลองออกจากแบบ safe zone comfort zone ของตัวเองจากเป็นเด็กผู้ยังผมยาวกลายเป็นแบบแบบนี้เป็นทรงนี้บ้าง แล้วเราเชื่อเลยว่าแบบเออเพื่อนๆก็ไม่น่าจะจำได้อะไรอย่างเงี้ย ใช่
เพื่อนเพื่อนสนิทที่เซนโยแกก็อาจจะไม่ได้ด้วยแกลองถ่ายรูปส่งให้ส่งมาให้เพื่อนๆ
จำไม่ได้แน่นอน
แกลองถ่ายรูปเลยส่งลองถ่ายรูปส่งไปให้เพื่อนๆเลย
<chuckles>
สี่คนน่ะสี่คนน่ะแก๊งสี่คนน่ะส่งไปเลย
อ๋อ อ๋อ เออ
กรรมการอึ้ง
นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นที่มาของทรงผมนี้ว่าเออเราขอลองแบบ เออเราขอลองสัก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 ตั้งหนึ่งหว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วแล้วแบบความกล้าออกจาก safe zone
เออว่ามันจะรอดไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็
แล้วความกล้าออกจาก safe zone ความกล้าออกจาก safe zone เนี่ยก็ได้ผลเห็นไหมผลก็ออกมาแบบดูเลิศดูปัง
อืมใช่
แต่ว่าตอนนี้เฟนกับอีฟองก็คือเคยถ่ายคลิปว่าจะตั้งใจลดน้ำหนักไว้ แล้วพอเรามาตัดทรงผมนี้เนี่ย ก็อยากพวกเราก็เลยคิดว่าเออพวกเราจะเริ่มลดน้ำหนักกันอย่างจริงจัง
อืมใช่
มันเหมือนเป็นการแบบผลักดันเราด้วย ดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูคลิปลดน้ำหนักเลย
แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันเรามาภาวนาว่าคลิปนี้มันจะมีจริงกันเถอะทุกคนเพราะเคยตั้งใจจะถ่ายเนี่ยสองครั้งแล้ว มันยังไม่มีสักทีเพราะอะไรไม่ลดไง มันไม่ลดเลย มันไม่ลดเลย
แล้วก็คือส่วนไอ้เรื่องที่แบบว่าคือจะทำสีผมทำทรีตเมนต์ยืดผมอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบว่าเออคืออยากจะสักประมาณขึ้นปีสามอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็โตแล้วแล้วก็คือตัวเองก็ยังไม่ได้แบบเลขสองขนาดนั้นตัวเองยังเลขหนึ่งอยู่ก็คือปีนี้เราอายุสิบเก้าพอดีทุกคนนั่นแหละแล้วคือรู้สึกแบบว่าแบบเออสิบเก้ามันก็ยังดูแบบเด็กเกินไปคือทุกคนอาจจะคิดว่าแบบ เฮ้ยสิบแปดสิบเก้ามันก็โตแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกแบบว่าอ่าสิบเก้าอ่าเรายังเด็กไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่ายี่สิบละกันเดี๋ยวค่อยลองทำพวกแบบสีผมอะไรอย่างเงี้ยทำเป็นไฮไลท์นิดนึงแล้วก็ทำทรีทเมนต์ให้ผมมันมีแบบ เขาเรียกอะไรอะเออให้ผมมันไม่เสียอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยืดผมอะไรต่างๆนานาแล้วก็ อาจจะเขาเรียกอะไรอะคือถ้าแบบว่า อ่าเราชอบทรงผมเนี้ยเราก็อาจจะคิดว่าแบบ อ่าเราทำอันนี้ละกันแต่ว่าคือถ้าแบบว่าอ่ะ เขาเรียกอะไรถ้ามันถ้ามันเหมือนแบบ เบื่ออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไว้แบบผมยาวเหมือนเดิมแต่ว่าแต่ว่าก็จะทำแบบประมาณนี้แต่ว่าอาจจะไว้ข้างหลังยาวก็เป็น wolf cut เหมือนเดิมนี่แหละแต่ว่า
คือก็คือ
แต่ว่าเป็น wolf cut ที่แบบเปิดหูคืออย่างไอ้รูปภาพเนี้ย เออเราเอาเราเอาตรงเนี้ยคือแบบปิดหูไง แล้วคือมันก็จะดูไม่ได้แบบ เหมือน wolf cut อะไรมากอะทุกคน
ขอถามหน่อย คิดว่าจะติดใจลุคนี้ไปอีกนานแค่ไหน หรือว่าแบบติดใจไปเลย หรืออนาคตอาจจะแบบ
คือตอนเนี้ยก็เริ่มแบบเอ้ยมันก็ดีเหมือนกันว่ะเนี่ยคือมันไม่ต้องมาเสียเวลาจะต้องมานั่งแบบ
ใช่ แบบ แบบ มันดีขึ้นแล้วก็แบบเราได้แบบวางแผนในการเปลี่ยนแปลงตัวเองว่าถ้าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองมันอาจจะดีขึ้นอีกเข้าใจไหม
เฮ้ยอะไร ใช่
เปลี่ยนลุคไปเลย
มันก็เหมือนเป็นแบบกำลังใจด้วยแหละ เพราะว่า คือเขาเรียกว่าอะไรอะ คือถ้าเป็น เอ่อ ถ้าเป็นสองผม เอ่อ ทรงผมอะ คือถ้าเป็นทรงผมอันเนี้ย มันก็ควรจะแบบลดน้ำหนักอะไรเงี้ย แล้วก็จะทำให้ได้
ใช่เราจะทำให้ได้
เราจะทำตามสัญญา
แต่ บอกเขา
อ่า
ก็ขอบคุณที่มารับชม transformation ของอุ๊ย <laughs> นั่นแรงจริงเห็นไหม transformation ของพี่ฟรองนะครับ ก็ transformation ของพี่ฟรองนะครับ ก็แบบพวกเราทุกคนสนับสนุนและอึ้งมากกับความกล้าหาญครั้งนี้ ก็มา
ไอ้นี่ตกใจแรงมาก
ใช่
อ่ะเออ เออเนี่ยคือลืมเล่า แบบว่า อันเนี้ยไม่ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบเป็นเพราะอะไร คือเหมือนแบบตื่นเต้นกับทรงผมใหม่ แล้วก็กังวลกับทรงผมใหม่แล้วด้วย คือหัวใจแบบเต้นแรงมาก ตอนที่แบบนอนสระผมแล้วแบบ เฮ้ยมันจะรอดไหมวะอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็มีแบบคิดอยู่อะไรอย่างเงี้ยว่า ว่ามันจะเข้ากับเราไหม แต่ว่า โอเค พอออกมาจากร้านปุ๊บก็เขินๆนิดนึง เป็นลุคใหม่ด้วย ที่ไม่คิดว่าตัวเองจะทำ แต่ว่าอยากลองอ่ะ ด้วยความที่มันอยากลองแล้วมันเปิดอ่ะ อยากเปิดประสบการณ์ experience ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ โอเค ฉันจะลองดูนะอะไรอย่างเงี้ย อืม
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง
กด subscribe
ติ๊งติ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนี่ยตามพวกเราได้ทางสี่ช่องทาง YouTube Facebook ไอ จี และ
TikTok
เย้
ดูพวกแบบคลิปเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีตัวไอ
ใช่ แล้วก็จะ
บนขวานะทุกคน
มันค้าไปเรื่อยๆแหละคลิปนั้นเราอยากให้ทุกคนได้กลับไปดูคลิปเก่าๆจากช่องแบบไอ้เขาเก่าของพวกเราเนาะจะได้ไม่พลาดช่วงเวลาวัยเด็กของพวกเราด้วย
ใช่ อืมใช่
จะได้ไม่พลาดสมัยที่พี่ฟองผมสั้นแบบหนูหินไม่ใช่สมัยผมสั้นแบบนี้ด้วย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้น
เป็นการ transform ตัวเองมาก
มาเดี๋ยวเราขึ้นเดี๋ยวตอนจบเราเดี๋ยวก่อนจบเราขึ้น transformation ผมพี่ฟองในแต่ละช่วงวัยดีกว่า
ตึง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 บ๊ายบาย
บ๊ายบาย